สวัสดีทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศของอุทยานโลกไดโนเสาร์ภูกุมข้าวนะทุกคนหรือพิพิธภัณฑ์สิรินทรสิรินทรมิวเซียมอ่าเป็นศูนย์เกี่ยวกับศึกษาวิจัยนะทุกคนเป็นศูนย์วิจัยเกี่ยวกับไดโนเสาร์และเป็นทีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แห่งแรกของประเทศไทยอ่าที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาฬสินนะทุกคน ทางพิพิธภัณฑ์อันนี้ก็คือเป็นการสร้างพิพิธภัณฑ์สร้างอาคารครอบหลุมนะทุกคนอ่ที่คนพบไดโนเสาร์จริงๆนะทุกคนในตอนได้สร้างเพื่ออป้องกันความเสียหายป้องกันแดดฝนอะไรเงี้ยของกระดูกใช่ไหมทุกคนแต่ว่าในภายหลังมีการสร้างอเป็นพิพิธภัณฑ์ อุทยานโลกไดโนเสาร์เพื่อให้คนได้มาชมวิพิธภัณฑ์นี้นะทุกคนก็คือมาศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับยุคนะทุกคนยุคต่างๆตั้งแต่ยุคที่มีการมีไดโนเสาร์แล้วก็มีการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์แล้วก็วิวัฒนาการต่างต่างของโครงกระดูกนะทุกคนแล้วก็คือแบบว่าที่นี่จะพบโครงกระดูก ของไดโนเสาร์ประมาณส6บหกสายพันธุ์นะทุกคนก็นนคือเยอะมากนะทุกคนแล้วก็คือแบบว่าอา๋อมีแบบว่ามีหลายโซนนะทุกคนอาจจะมีโซนเกี่ยวกับออในยุคต่างๆของใช้ในยุคต่างๆแล้วก็โครงกระดูกออของไดโนเสาร์แต่ละสายพันธุ์นะทุกคนไปจนถึงออโครงกระดูกเ,เกี่ยวกับ มีเกี่ยวกับยุคที่ว่ามีการวิวัฒนาการจากลิงนะทุกคนเพื่อมาเป็นสู่มนุษย์นะทุกคนสู่คนนะทุกคนก็คือแบบการวิวัฒนาการมาจนถึงเป็นสัตว์เลี้ยงลูกแมยนมที่เดินด้วยสองเท้าในปัจจุบันนะทุกคนอันนี้ก็คือแบบว่าเ,เพื่อนเราเนี่ยทุกคนเราเดินทางไปทําธุระที่จังหวัดก็คือไปที่จังหวัด ากาลสินนะทุกคนเพื่อไปทําธุระแล้วก็เอก็แบบว่าครอบครัวก็เลยแวะมาเพื่อแบบว่าถ่ายเอเพื่อเยี่ยมชมบรรยากาศอันเนี้ยเข้ามาเป็นครั้งที่สองอนะทุกคนก็คือแบบว่าพาเด็กเด็กแล้วก็มามาชมกันอะไรแบบนี้ในในส่วนเนี้ยก็คือแบบว่าอ่า พเพื่อนรู้ว่าเราทำ Youtube ใช่ไหมก็เลยแบบเออถ่ายภาพบรรยากาศถ่ายภาพกิจกรรมมาให้เราตัดต่ออะไรแบบนี้ยเราก็เลยแบบว่าเออได้โอกาสแล้วก็ตัดต่อลงอะไรอย่งนี้คือเด็ดอ่าในความเป็นจริงก็คือตอนแรกเราก็คิดว่าเออถ้าเราฟอมรายได,ได้ใช่ไหมจาก Youtube แล้วเราเราจะไปแบบว่าเออเที่ยวพิพิธภัณฑ์สวนสาสตร์หรืออะไรมิวเซียมอะไรพวกนี้ทุกคนแล้วก็ เออในอนี้ในส่วนแห้ก็คือเพื่อนแบบว่าสนับสนุนเนาะเขาก็ไปแล้วก็ถ่ายมาให้เราก็มาตัดต่อลงนะทุกคนแล้วก็คือแบบว่า อันนี้อันนี้ก็คืออ่ลูกชายของคนถ่ายนะทุกคนตัวเล็กเนี่ยมาไม่ชมไดโนเสาน้องเคยมาแล้วนะทุกคนเคยมาแล้ว,ลกกวหลายเดือนแล้วนะทุกคนเขาเคยไปก็คือแบบว่าน่ากลัวมากเลยเป็นบ้านของพ่อตอนในจังหวัดสุบลรินก็นคือคนที่อุ้มนั่นแหละแล้วคนที่ถ่ายก็คือแม่เขา น้องนองคือว่าน้องพาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์นะวันนี้ก็คือแบบว่าเออเราก็เลยแบบลงเสียงนะแต่ว่าก็คือถ้าจะใช้แบบว่าเสียงก็ออยากใช้เสียงแบบใม่คิดนะแต่ว่าเออบางทีเราก็แบบว่าอยากภากแบบบางส่วนนะก็คืออันนี้ก็คือถ่ายแบบไม่ได้ละเอียดเดยอะเพราะว่าต้องดูแลเด็กๆคนใช่ไหมแล้วก็คืออย่างก็คือแบบว่าไม่ได้แบบไม่ได้ไปโดยเฉพาะกลุ่มแบบวัยรุ่นนะเนาะ หรือว่าแบบแต่ไปแบบผู้ใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยพ่อแม่ของอของเพื่อนก็ไปด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องแบบว่ามีความรีบอะไรเงี้ยก็แบบไม่ได้ตั้งใจจะไปเพื่อทํางานถ่ายคลิปปอะไรเงี้ยแต่ว่าเออไปเพื่อจะเที่ยวชมของครอบครัวใช่ไหมแต่ถ้าการเที่ยวชมก็คือแบบว่าเราจะถ่ายคลิปนานๆแบบว่าเออเพื่อเพื่อแบบโฟกัสหรือว่าให้อะไรแบบว่ามันโอเคก็คือคงไม่ได้เพราะว่า อันนี้เป็นการแบบว่าไปไปเพื่อเที่ยวจริงๆใช่ไหมอันนี้ก็คือแบบว่า เราก็เลยเามาลงมาลงมาลงช่องนะทุกคนให้แบบว่าให้คนดูเป็นแนวทางได้นะว่าเออน่าไปอะไรเงี้ยเราก็ยังน่าไปเลยอันนี้เกี่ยวกับเออ่หินนะทุกคนกว่าจะแบบมาเป็นหินอะไรเงี้ยมันก็คือเกิดจากแร่ธาตุหรือว่าเกิดจากอ่เสิดกอะไรอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเขาก็มีให้ดูนะทุกคนก็คือในส่วนนี้ก็พิพิธภัณฑ์ก็มีแบบส่วนบรรยายส่วนเกี่ยวกับ เมื่อกี้เป็นน่าจะหึนจนวนนะทุกคนเออมันมีส่วนบรรยายส่วนแบบว่าวีดีทัศอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าทั้งออ่ในโซนที่ว่าอกำหนดมันกำหนดกำหนดสิ่งมีชีวิตแรกแห่งเอ่อตั้งแต่แบบหลายล้านปีก่อนหลายพันล้านปีก่อนหรือว่าแบบว่าวิวัฒนาการต่างๆอะไรเงี้ยก็คือมีมากนะทุกคนแล้วก็คือแบบว่าเออในส่วนนี้ก็คือแบบว่าแบบ เออเพว่อนก็คือแบบว่าหวังเรียนเพื่อสายให้เราดูอะไรีคยคือเราเราก็แบบว่าเราก็ยังไม่มีโอกาสไปสนมาตอนนี้ก็คือแบบว่าแบอว่าเพื่อนเพื่อนก็คือแบบสนับสนุนอยู่อันนี้ก็คือเข้าไปในนี้ก็คือแบบว่าเขาจะมีเกี่ยวกับเหมือนสิ่งมีชีวิตแรกของโลกอะไรเงี้ยก่อนจะเป็นสตาร์ไลก็คือเริ่มจากสัตว์เดียวๆหรือว่าแบบว่าสิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็นอะไรแบบเนี้จนวิวัฒนาการพัฒนาเป็นแบบว่าสร้างออกซิเจนอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่น แต่ว่าเออแบบว่าเราก็รู้สึกว่ามันสวยนะทุกคนก็คือในประเทศไทยเนะี่ยมีสถานที่มิวเซียมพิพิธภัณฑ์แบบว่าเอา่อหรืออุทยานต่างๆเยอะนะทุกคนคือเราก็เลยแบบว่าเออรู้สึกว่าเอออยากไปใช่ไหมเพราะว่าอยากแบบเผยแพร่อยากให้เอ่อมีการจดจาแล้วก็สืออยให้ให้แบบว่าเด็กรุ่นใหม่เด็กๆไปเทีเ่ยวกันเพื่อแบบให้เห็นถึงแบบว่าเอา่อความเป็นมา อมันมีหลายอย่างนะทุกคนทั้งเหมือนแบบเกี่ยวกับ,บโบราณนะคดีโบราณอะไรพวกนี้หรือวัดหรือแบบโบราณสถานต่งางๆใช่ไหมหรือว่าแบบว่าสถานที่แบบเหมือนแบบวัดมันจะเล่าถึงประวัติศาสตร์นะทุกคนมันจะเล่าถึงความเป็นมาของเราก็คือแบบถ้าสมมติว่ามิวเซียมแบบนี้ก็ค,คือระยะยาวทุกคนแบบก่อนจะเป็นมนุษย์เรื่องซ้ำอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเหมือนแบบ อตามวัดมันจะแบบไม่กี่พันปีนะโหประมาณแบบพันปีสองพันปีหรือว่าไม่กี่ร้อยปีก็คือแบบว่ามันเป็นประวัติศาสตร์ของเราจริงๆอะไรเงี้ยก็คือมันจะมีการเล่าเรื่องสื้นมาถึงแบบเฮ้ยเราอาจจะมีเชื่อกันอนั้นหรือว่าแบบเราอาจจะมีประวัติโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าเราก็เลยแบบคิดวร่อยอยากแบบเออใหญๆแบบน่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยแบบว่าไปหาความรู้ไปแบบว่า เพื่อแบบเอ่อไปดูนะทุกคนว่าแบบว่าเออมันยังไงคือแต่ว่าสานที่พวกเนี้ยถ้าไปมองเห็นด้วยตาสวยกว่าในกล้องนะทุกคนเพราะกล้องบางทีแบบว่าเออเราก็ไม่ได้ถ่ายเกิงกันนะก็คือเหมือนอันนี้ก็คือแบบว่า่ายต้องรีบร้นอ่าพาลูกพาเต้าเลยไปแล้วก็แบบว่าคือแบบครอบครัวพ่อแม่อีกอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าต้องแบบว่าไม่ได้ถ่ายจริงจังอันนี้คือแบบว่า ่ายแบบคลิปละไม่กี่นาทีอะไรเงี้ยคลิปละนาทีหรือไม่ก็แบบสามสิบวิอะไรเงี้ยทําเป็นคลิปสั้นทุกคนแตบบ่ว่าเพื่อนช่วยถ่ายแบบเป็นคลิปสั้นแต่ว่าพอรวมแล้วก็เกือบชั่วโมงไอเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันแล้วก็เราก็แบบว่าตัดตอนไปก็คือเหลือประมาณสิบหกนาทีใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เราไม่อันนี้คือเราก็คงน่าจะไม่ได้ตัดต่ออะไรเยอะเพราะว่า เออก็แค่แบบว่าจัดเรียงแล้วก็ลงเสียงเล็กน้อยใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเราคิดว่าเออมันก็คือน่าจะแบบเออพอได้แบบทุกคนก็พอได้แบบสนใจอะไรบ้างใช่ไหมแล้วก็เออแบบอยากสนับสนุนนะให้แบบว่าเออเที่ยวอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็บอกว่าอาจจะแบบไม่ไม่ได้แบบอันนั้นนะแรบว่าเออบางที เราว่าอยากไปอ่ะเออพกสวนสัตว์อะไรพวกนี้ก็อยากไปเหมือนกันหรือว่าวัดอะไรเงี้ยแบบสถานที่แบบธรรมชาติแล้วว่าแบบเออคนไม่ค่อยเยอะอะไรเงี้ยไม่ค่อยแออัดอะไรเงี้ยแล้แบบว่าเออแต่อันนี้เรารู้สึกว่ามิวเซียมวันนี้ก็คือคนไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าในส่วนเพื่อนเล่าฝังเขาว่าวันนี้ก็คือมีนักศึกษาหรือว่าเด็กวัยรุ่นอนุบาลประน้ำนมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาพาเด็กผสมอะไรเงี้ย มาเยี่ยมชมทฆสนศึกษาแล้วก็เออเขาก็แบบไม่ได้ถ่ายติดเด็กๆนะเพราะว่าเขาก็เข้ามาก่อนเลยแบบนีล้วก็แบบว่านักศึกษานักเรียนตามหลังอะไรเงี้ยถ้าแบบเออแถวภาคใต้ก็มีหลายแห่งเหมือนกันที่เป็นวิพัณน์อะไรเงี้ยหรือว่าแบบก็คือแบบตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าจะไปที่ไหนดีแต่ว่าอันนี้ก็คือลงคลิปเพื่อลงดูบรรยากาศใช่ไหมแล้วก็ดูว่าแบบ เออมีคนสนใจไหมมีคนดูไหมแล้วก็คือประมาณว่าถ้าเราลงลิปจริงๆแบบท่องเที่ยวจริงๆแล้วคนจะดูหรือเปล่าอย่าเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบมีคนดูก็รบกวนกดไลค์กดซับสไครต์ด้วยนะคะทุกคนอย่าเงี้ยแล้วก็แบบว่าอันนี้ก็คือแบบถ่ายละเอียดนะทุกคนถึงว่าแบบว่าไม่ได้แบบคือมองชิ้นกระดูกเนี้ยคือตัวอะไรสับนิดไหนเอ่อหัวดินเสเอร์อะไรแต่ว่าถ่ายครบทุกมุมนะทุกคนแต่ว่า ในส่วนของอุทยานโลกไดโนเสาร์อเน,นี้ยก็คือที่พัฒน์เนี้ยก็คือมันยังมีสถานที่ที่จะขึ้นไปเที่ยวได้นี่ทุกคนมีอยู่ประมาณสี่สามสี่แห่งนะทุกคนเป็นเหมือนต้องเดินนะทุกคนแต่ว่าออกจากทิ่พัณฑ์แยกออกไปอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยก็คือมีมีภาพอะไรเงี้ยว่าคือมีที่ไหนบ้างอนะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เราไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ได้แบบข่อนไม่ได้ขึ้นไปนะทุกคน น้องยังพูดไม่ได้ละทุกคนแต่น้องแบบเดนองเซอร์แบเสาวสาวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบค่สมมติว่าเรียกแม่ก็เรียกแม่ได้อะไรเงี้ยพูดได้ไม่กี่คำแบบว่าแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าแบาบมันฟลุกหรือว่าน้องพูดได้จริงๆแต่ว่าเรียกแม่ชัดมากเลยอันนี้เป็นฟอสซิลแบบวา่บาคือแบบอือ ก็มีรูปว่าอ๋อเป็นสายพันธุ์ไหนเป็นยังไงมีจำลองนะทุกคนถ้าสมมติว่าเราได้ไปเองนะทุกคนหรือแบบได้ไปในกลุ่มเพื่อนๆนที่ไม่ได้ไปแบบว่าเออือคือผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่เราก็แบบเขาก็คือไปก็เดินผ่านๆเราไม่ได้ไปเพราะตั้งใจทํางานแบบว่าเพื่อถ่ายถ้าเราไปกันเองเราอาจจะแบบได้อยู่นานแบบ ถ่ายคิดนึงแบบอยู่ในวินทยาลัยหนึงชั่วโมงแบกว่าเออให้ได้เห็นรายละเอียดว่าเออตรงเนี้ยเป็นอะไรแล้วก็ถ่ายนานๆไปเลยอะไรเงี้ยในความคิดเรานะอันนี้เราก็แบบคิดเลไรตย่เราไม่แน่ใจว่าจะได้ไปหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไกลนะทุกคนสําหรับเออุราฯกาลสินอะไรางี้แต่ว่านั้นคือเขาไปทําธุราไงธุราส่วนสุัแล้วก็บอกว่าเออมา เก็บภาพบรรยากาศน,นันไหนๆก็ไปไกลแล้วแล้วก็เออไม่ได้ถ่ายายาวเลยแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะแบบเป็นการเหมือนแบบใช้ชีวิตประจําวันของเขาไปอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูเด็กๆก็น่าจะชอบะนุกคนแต่ว่าแบบก็แบบชอบแบบแอบบกลัวเราเห็นหลานเราอะ ได้ครบแทบทุกมุมนะทุกคนน่าจะเดี๋ยวเรายังตัดสินใจนะว่าจะไมโลคอนจะไปออกช่วยแปรที่ไหนแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เราก็จะตั้งเป็นอีีของเขานะอีีของน้อง็เปไปเที่ยวนะโอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร์ด้วยนะมีวิีการขอลิง make okay, okay, what okay.